พยัคฆราชซ่อน เล็บ ภาค2เล่มที่6ตอน สงครามศักดิ์ศรี ขันทีเยี่ยซื่อหา ได้รับความสำเร็จจากพื้นที่นูเออการ เนื่องจากแดนเหลียวตงนับวันแต่จะเจริญรุ่งเรืองส่วนแคว้นตาต้าสู้รบพ่ายแพ้ติดต่อกันเริ่มเสื่อมทรุดลงทีละน้อย เหล่าหัวหน้าชนเผ่าบนพื้นที่นูเออการต่างแสดงความจำนงต่อเยี่ยซื่อฮาว่ายอมอ่อนน้อมต่อต้าหมิงเยี่ยซื่อฮาฉวยโอกาสตีเหล็กทั้งที่ยังร้อนเชิญเหล่าหัวหน้าชนเผ่าพื้นที่นูเออการมาเข้าเฝ้ากษัตราในที่สุดหัวหน้าชนเผ่าใหญ่บนพื้นที่นูเออการเช่นเชิดตาหาและกุหลูร้อนแรมเดินทางมาถึงนครหลวงหยงเล่อฮ่องเต้ทรงทราบข่าวก็โสมนัสยินดีเมื่อย้อนทวนกลับไปความดีความชอบที่สืบเนื่องจากเสี่ยสินปกครองแดนเหลียวตงจนเจริญรุดหน้าจึงเกิดผลบนพื้นที่นูเออการทำให้พระองค์ทรงหวนนึกถึงข้อพิพาทกับเสี่ยสินที่วัดต้าเป่าเอินซื่อเสี่ยสินแสดงความเห็นที่แตกต่างหยงเล่อฮ่องเต้แม้ไม่พอพระทัยแต่ไม่ถึงกับเครียดครึ่งต่อเสี่ยสินหยงเล่อฮ่องเต้ไม่ใช่บุคคลที่ไม่ยอมรับความคิดเห็นต่างไม่ว่าตอนที่เปิดยุทธการสยบเพศภัยหรือหลังจากที่พระองค์ขึ้นเป็นฮ่องเต้พระองค์ยินยอมสดับฟังซุ้มเสียงที่แตกต่าง หากเป็นคนที่พลอยเห็นตามด้วยโดยปราศจากความคิดของตัวเองจะไม่ได้รับมอบหมายให้รับภาระแต่ผู้เดียว ยามใดที่หยงเล่อฮ่องเต้ตัดสินพระทัยจะดำเนินการอย่างเฉียบขาดการตัดสินพระทัยของพระองค์จะเกิดขึ้นหลังจากที่ทรงรับฟังความเห็นที่แตกต่างนำมาแก้ไขปรับปรุงความคิดของพระองค์เองแล้วค่อยตัดสินพระทัยมิใช่ว่าพระองค์ทรงพระปรีชาสามารถจนไม่เกิดความผิดพลาดหากทว่าในขั้นตอนที่ดำเนินการได้ประมวลข้อคิดเห็นของผู้คนจำนวนมากแต่ตอนนี้พระองค์ในฐานะประมุขผู้เป็นใหญ่ชูธงลงโทษสั่งสอนเมืองขึ้นที่แข็งข้ออ้างว่าผู้ปกครองอนำทำร้ายกษัตริย์เก่า จนสิ้นเผ่าพันธุ์จึงต้องส่งกำลังเข้าปราบปรามพระองค์ไม่สะดวกกับการเปิดเผยเจตนาฮุบกลืนอนำเพียงถ่ายทอดแผนการผ่านขุนนางที่ใกล้ชิดคนหนึ่งให้ซื้อตัวขุนนางใหญ่ของแคว้นอนำสักหลายคนให้พวกมันร้องขอให้ต้าหมิงฟื้นฟูระบบเขตปกครองจวินเซียน เนื่องเพราะตอนนี้พระองค์ไม่มีผู้ใดให้หารือด้วย ดังนั้นก่อนที่ขุนนางราษฎรอันนำจะร้องขอเข้าร่วมเอง พระองค์ไม่อาจให้ผู้ใดล่วงรู้ว่าพระองค์คิดยึดครองแคว้นอันนำประการนี้มีส่วนขัดแย้งกับระบบความคิดด้านศีลธรรมจรรยา ซึ่งสืบทอดมาเป็นเวลาหลายพันปี หากเปิดเผยออกไป คงถูกขุนนางบุญในราชสำนักคัดค้านและตีเตียนหยงเล่อฮ่องเต้จึงรับสั่งถึงปัญหาข้อนี้ในระหว่างที่พบกับเสี่ยสินที่วัดต้าเป่าเอินซื่อตามลำพัง มิหนำซ้ำก่อนที่จะเปิดเผยออกมายังมีท่าทีอิดเอื้อนอยู่บ้างเสี่ยสินก็ทำการลับให้กับพระองค์มากมายขณะที่ปกครองแดนเหลียวตงได้แย่งชิงพื้นที่กับแคว้นโชซอนดูจากพฤติการที่ผ่านมาเสี่ยสินอาจจะยอมรับความเห็นของพระองค์ปรากฏว่าเสี่ยสินไม่ได้คัดค้านเสี่ยสินไม่ได้คัดค้านภายใต้เหตุผลอันคล่ำครึของบัณฑิตหัวโบราณที่อ้างว่าต้าหมิงเป็นประเทศสูงส่ง ควรปฏิบัติต่อแว่นแคว้นอื่นด้วยมารยาทอันดีเสี่ยสินยังพื้นเพธรรมดา ยิ่งกว่ายงเล่อฮ่องเต้ มันยึดถือผลประโยชน์เป็นที่ตั้ง ราวกับพ่อค้าหน้าเลือด พร่ำบอกว่าหลังจากเปรียบเทียบดู ได้รับไม่เท่ากับเสีย จึงแสดงความเห็นคัดค้าน ดังนั้นไม่กระตุ้นปฏิกิริยาของยงเล่อฮ่องเต้เท่าใดพระองค์ทรงทราบว่าเสี่ยสินแม้ไม่เห็นด้วยกับการฉวยโอกาสฮุบกลืนอันนำ แต่หากพระองค์ยืนกรานส่งเสี่ยสินไปปราบศึกอันนำเสี่ยสินก็จะทุ่มเทอย่างสุดกำลัง แต่ยงเล่อฮ่องเต้ ก็มีพระอุปนิสัยที่ยืนกราน ท่านเมื่อไม่เล็งผลเลิศเราก็ไม่ใช้สอยท่าน ให้ท่านดูว่าสุดท้ายเราคิดเห็นถูกต้อง หรือว่าท่านกล่าวถูกต้อง ภายใต้ความคิดเช่นนี้พระองค์จึงมอบหมายให้จางฟูกระทำ หวังว่าจางฟูไม่สร้างความผิดหวังให้ ตอนนี้เมื่อเหล่าหัวหน้าชนเผ่าพื้นที่นูเออการเดินทางมาอ่อนน้อมต่อต้าหมิงหยงเล่อฮ่องเต้ก็อดดำริถึงผลงานที่แดนเหลียวตงมิได้เสี่ยสินปกครองแดนเหลียวตงจนเจริญรุ่งเรืองพระองค์เข้าพระทัยว่าเสี่ยสินเป็นตัวเลือกที่ทำหน้าที่ฮุบกลืนอันนำได้ดีที่สุดมิคาดเสี่ยสินกลับคัดค้านเมื่อนึกถึงแดนเหลียวตงพบว่าตะวันตกมีตาต้าจอคุกคามตะวันออกมีโชซอนคอยฉุดแข้งฉุดขาสภาพแวดล้อมยังเลวร้ายกว่าอันนำอีกเหตุใดเสี่ยสินจึงเร่งสร้างความมั่นคงแก่แดนเหลียวตงแต่ไม่เห็นด้วยกับการฮุบกลืนอันนำหรือว่าพระองค์ผิดไปจริงๆหยงเล่อฮ่องเต้จึงนึกทบทวนคำพูดของเสี่ยสินทรงใคร่ครวญอยู่ครู่หนึ่งพระองค์ยังไม่เห็นด้วยกับคำกล่าวของเสี่ยสินแต่ก็ไม่เพิกเฉยอีก ดังนั้นพระองค์ใช้คนแจ้งต่อหูหยงว่าระหว่างที่สืบหาร่องรอยของเจี้ยนเหวินฮ่องเต้ให้สืบเสาะข่าวคราวโดยรอบโดยเฉพาะผู้คนที่ขึ้นเหนือไปสืบเสาะให้รวบรวมข้อมูลของแคว้นตาต้ากับวาลาเป็นพิเศษเนื่องเพราะหากว่าทางเหนือเกิดความวุ่นวายตามคำบอกของเสี่ยสินจริงๆ พระองค์ต้องวางกำลังอยู่ทางเหนือนั่นจึงเป็นหอกข้างแคร่ของต้าหมิงการฮุบกลืนดินแดนอันนำเฉกเช่นเพิ่มดิ้นเงินดิ้นทองของแพรพันระดับความสำคัญไม่อาจวิจารณ์ร่วมกับชายแดนตอนเหนือประการนี้พระองค์ทรงมีความเห็นตรงกับเสี่ยสิน หัวหน้าชนเผ่าชาวนีเจินกับมองโก บนพื้นที่นูเออการเดินทางถึงนครหลวงหยงเล่อฮ่องเต้ทรงจัดพิธีต้อนรับ ทั้งตอบสนองคำร้องขอของเหล่าหัวหน้าชนเผ่าจัดตั้งฐานที่มั่นนูเออการทรงแต่งตั้งหัวหน้าชนเผ่าเชิดตาลากับพวกทั้งสี่เป็นจือหุยถงจือหัวหน้าชนเผ่ากูหลูกับพวกเป็นเจิ้นฟูที่ตั้งเฉียนหู้ซัวพระราชทานตราตั้งหมวกสายรัดภูษาและเหรียญตรา ต่อจากนั้นยังจัดตั้งฐานที่มั่นอยู่บนพื้นที่ทั้งเหนือและใต้ของแม่น้ำกันหลันกับเฮยหลงเจียง ตลอดจนลุ่มแม่น้ำ สงหัวเจียง อูซูหลี่เจียงเก๋อหลินเหอกับเหิงกุ้นเหอโดยให้ผู้นำชุมชนท้องถิ่นเป็นผู้ดูแล ใช้รูปแบบของการแต่งตั้งกลายเป็นขุนนางราชสำนัก หลังจากนี้ย่อมต้องจัดส่งกองกำลังชาวฮั่นไปเพิ่มการปกครองท้องถิ่นต่างๆหลังจากกำหนด ที่ตั้งฐานที่มั่นก็อาศัยจุดต่างๆเชื่อมเป็นเส้นสายแต่ละเส้นสายแทรกซึมไปทั่วพื้นที่นูเออการ สุดท้ายอาศัยการทหารกับการพัฒนาทางเศรษฐกิจ ควบคุมพื้นที่นูเออการทั้งหมด เมื่อถึงเวลาค่อยจัดตั้งที่ทำการทหารและฝ่ายปกครอง ทั้งหมดมีส่วนคล้ายกับรูปแบบของแดนเหลียวตงอยู่บ้าง เพื่อบรรลุถึงเป้าหมายนี้ ต้องเตรียมการแต่เนิ่นๆระหว่างนี้หยงเล่อฮ่องเต้มีภารกิจวุ่นวายอยู่บ้าง พระองค์ทรงจัดเลี้ยงและหารือกับผู้นำชนเผ่าบนพื้นที่นูเออการ ทำความเข้าใจกับสภาพพื้นที่นูเออการอย่างละเอียด จากนั้นเรียกประชุมคณะเน่ยเก๋อสำนักอู่จวินตูตูฝูและกรมกลาโหมวางมาตรการต่างๆสำหรับพื้นที่นูเออการ หลังเที่ยงวันนี้ยงเล่อฮ่องเต้เพิ่งเสร็จสิ้นภารกิจเกี่ยวกับพื้นที่นูเออการ อนุญาตให้คนของสำนักอู่จวินตูตูฝูกับคณะเน่ยเก๋อจากไป มู่เอินก็ประคองกล่องใบหนึ่งเดินเข้ามา ยงเล่อฮ่องเต้ พอทอดพระเนตรกล่องลับ ก็ทรงทราบว่านี่เป็นหนังสือกราบทูลที่ส่งตรงถึงพระองค์ โดยไม่ผ่านหน่วยธงเจิ้งซือกับห้องทรงพระอักษรต้องประทับนั่งตัวตรง เปิดกล่องลับหยิบหนังสือกราบทูลออกมา พบว่าเป็นหูหยงจัดม้าเร็วส่งข่าวด่วนมากราบทูลเรื่องนี้ว่า กองทัพของเทียมู่เอ๋อเคลื่อนไหวบนพื้นที่เมิ่งกูซือฐานอย่างคึกคัก สะสมกำลังเพิ่มขึ้นคล้ายคิดรุกรานตะวันออกซึ่งคำว่าเมิ่งกูซือฐานแปลว่าสถานที่ของชาวมองโก เป็นชื่อที่ชาวเปอร์เซียเรียกจักรวรรดิชาเฮอไตตะวันออกเทียมู่เอ๋อเตรียมรุกรานตะวันออกจริงๆหลายปีนี้พระองค์บุกอินตู้อินเดียล้างเต๋อลีเดลี ยึดอีหลางอิหร่านรุกรานถูเอ๋อฉีตุรกีโจมตีสวีลียาหมายถึงซีเรีย ยึดคลองอิลาเคอร์หมายถึงอิรัก พิชิตปาเกอตากรุงแบกแดดกับต้ามาถูเก๋อหรือดามัสกัสจับตัวสุลต่านแห่งเออซือม่านถูเออฉี ออตโตมันตุรกี พระนามปาเออซือเต๋อหมายถึงบายาซิดที่หนึ่ง กล่าวได้ว่าสู้รบคลาใดล้วนพิชิตชัย สร้างเกียรติประวัติในการรบถึงขั้นสุดยอดชาวโอโจซึ่งหมายถึงชาวยุโรป ล้วนสั่นสะท้านด้วยความหวาดกลัว เมื่อ6 ปีก่อนทัพม้าของออซือม่านถูเออฉีเพิ่งพิชิตกองกำลังหลอมาตี้กัวซึ่งหมายถึงจักรวรรดิโรมันกับไปจานถิงตี้กัวซึ่งหมายถึงจักรวรรดิไบเซนไทน์ และกำลังผสมของฝ่ากัว หรือฝรั่งเศส ซึ่งได้รับการยอมรับว่าเป็นกำลังรบที่ดีที่สุดของโอโจแต่เทียมู่เอ๋อใช้เวลาวันเดียวก็เข็นฆ่าพวกมันจนพินาศย่อยยับชาวเฟยโจหรือแอฟริกัน ก็หวาดหวั่นสถานทัพม้าหมามู่หลิวเคอซึ่งหมายถึงทัพม้ามามลุกของไอจีซึ่งหมายถึงอียิปต์เพิ่งพิชิตกองทัพมองโกบนพื้นที่ปาเลอร์ซือไถ หมายถึงปาเลสไตน์แต่เทียมู่เอ๋อก็โจมตีพวกมันแตกพ่ายถึง2 ครั้งภายใน1 ปี เจงกิสข่านและลูกหลานทั้งหลายสร้างจักรวรรดิมองโก ได้แก่ราชวงศ์หยวนกับอาณาจักรข่านทั้งสี่ ก่อนที่จะถึงยุคของเทียมู่เอ๋อ อาณาจักรวอเคอไตถูกอีก4ประเทศล้มล้างไปตอนนี้คงเหลืออาณาจักรชาเฮอไตกับอีเออและกระโจมทองคำล้วนศิโรราบต่อเทียมู่เอ๋อนับตั้งแต่เบิกฟ้าเปิดพิภพเป็นต้นมายังไม่เคยมีกองกำลังติดอาวุธที่เข้มแข็งเท่าเทียมู่เอ๋อ คนขาเป๋ชาวถูเจียที่อ้างว่าเป็นผู้สืบเชื้อสายของเจงกิสข่านไม่ว่าญาตราทัพบุกโอโจหรือว่าเฟยโจล้วนปราบพิชิตได้จนหมดสิ้น ผู้ครองนครทั้งหลายได้แต่อธิษฐานต่อพระผู้เป็นเจ้า ขอให้เทียมู่เอ๋อขึ้นสู่สวงสวรรค์โดยเร็ว ในที่สุดคำอธิษฐานเป็นความจริงคนขาเป๋ที่น่ากลัวกว่าซาตานซึ่งหมายถึงซาตานพลันถอนทัพกลับไป จักรวรรดิเทียมู่เอ๋อถอนกำลังกลับเมืองหลวงสามาเออฮานอันวิจิตรงดงาม ปล่อยให้เหล่าผู้ครองนครทางตะวันตกกอบกู้บ้านเมืองของตนเองที่พินาศย่อยยับ เนื่องเพราะจักรวรรดิเทียมู่เอ๋อ ไม่มีความสนใจต่อพวกมันอีก พระองค์มีเป้าหมายปราบพิชิตแห่งใหม่ พระองค์เตรียมบุกตะวันออกเพื่อปราบพิชิตจักรวรรดิต้าหมิง ขณะที่พระองค์ส่งอาเออตูซา กับไก้ซูยาติงเดินทางสู่ต้าหมิงฮ่องเต้แผ่นดินจงหยวนเปลี่ยนเป็นเจี้ยนเหวินฮ่องเต้ ในสายพระเนตรของเถี่ยมู่เอ๋อเจ้าเอี้ยนอ๋องเพียงยึดเมืองเป่ยจิงแข็งข้อต่อประเทศจีนทั้งหมด เป็นไปไม่ได้ที่จะสู้รบได้ชัย แต่รอจนคณะทูตของพระองค์เดินทางถึงประเทศจีน ฮ่องเต้ของประเทศจีนก็เปลี่ยนจากเจี้ยนเหวินฮ่องเต้เป็นหยงเล่อฮ่องเต้ เมื่อคณะทูตเดินทางกลับไปรายงานข่าวนี้ต่อเถี่ยมู่เอ๋อเถี่ยมู่เอ๋อค่อยทรงฉุกคิดว่ากำลังเผชิญกับคู่มืออันเข้มแข็งแล้วหยงเล่อฮ่องเต้ เพิ่งขึ้นครองราชย์มิหนำซ้ำอยู่ในฐานะอ๋องที่เป็นกบฏ สุดท้ายขึ้นครองแผ่นดิน สถานการณ์ในประเทศต้องเกิดความไม่สงบ นี่นับเป็นโอกาสจู่โจมอันประเสริฐ ดังนั้นเถี่ยมู่เอ๋อละทิ้งคู่มือทางตะวันออก ซึ่งไม่คู่ควรกับการจู่โจม เร่งรวบรวมไพร่พล ญาตราเข้าประเทศจีน เป้าหมาย ของพระองค์ คือพิชิตประเทศจีนก่อนค่อยพิชิตชาวมองโก เช่นนี้พระองค์จึงเป็นข่านผู้ยิ่งใหญ่ ขึ้นแทนที่เจงกิสข่านเพราะเหตุนี้พระองค์เตรียมการมานานปี พระองค์ทำการสำรวจพื้นที่ภาคเหนือภาคกลางกับภาคตะวันตกของประเทศจีนเป็นเวลา10 กว่าปี รวบรวมข้อมูลเป็นจำนวนมาก พระองค์กำหนดเส้นทางรุกคืบสู่ตะวันออกไว้หลายสาย ทัพหน้าของพระองค์ประจำการอยู่ที่เมิ่งกูซือฐาน ตั้งแต่แรก เตรียมบุกแคว้นอุยเถียนรุกคืบ ถึงตอนกลางของแม่น้ำถาลีมู่ ซึ่งเมิ่งกูซือฐาน ปัจจุบันอยู่ทางตะวันตกของมณฑลซินเกียง ส่วนแคว้นอุยเถียนชื่อแคว้นโบราณในแดนซีอุย ส่วนแม่น้ำถาหลี่มู่คือแม่น้ำทาริม ตอนนี้ถึงเวลาแล้ว เถี่ยมู่เออ เปิดฉากทำสงครามศักดิ์สิทธิ์นับครั้งไม่ถ้วน ไม่เคยพบกับความพ่ายแพ้มาก่อน ครั้งนี้พระองค์เตรียมทำสงครามศักดิ์สิทธิ์ต่อประเทศ จีน